สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic แล้วก็น้อม กราบสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมครับขอให้พี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพแล้วก็เฮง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 รวยรวยรวยตลอดทั้งปีและตลอดไปครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผ่านมาปีที่แล้วส่งท้ายปีเก่าเป็น อี พี ยี่สิบหกถูกไหมแอดมิน อี พี ยี่สิบหกนะครับผมจัดโปรโมชั่นให้เก้าสิบบาททุก number คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแป๊บเดียวติดหมดเลย แล้วหลายท่านก็คือจองไม่ทัน F ไม่ทันคุณผู้ชมครับก็บอกพี่บางขออีกสักหนึ่ง อี พี ได้ไหม อี พี ยี่สิบเจ็ดต้อนรับปีใหม่เอาไปเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจัดให้เก้าสิบบาทเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทเหมือนเดิมและ อี พี นี้ก็คือเป็น อี พี สุดท้ายที่ผมจะ เป็นของขวัญให้คุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้น อี พี นี้ คุณผู้ชมต้องจองให้ได้จองให้โดนจองให้เร็วครับคุณผู้ชมครับผมจัดมาให้เหมือนเดิมเก้าสิบบาททุก number ค่าส่งมาเหมาแปดสิบบาทเหมือนเดิมเป็น แทนคำขอบคุณและก็ของขวัญ ต้อนรับปีใหม่ของปีนี้ครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วย number เก้าผมจัดให้เก้าศูนย์นะครับก้าวหน้า ก้าวไปสู่ความร่ำรวยก้าวไปหยิบเงินหยิบทองด้วยกันแล้วก็ก้าวมาหยิบปลาของผมไปพัฒนาสร้างเงินสร้างทองคุณผู้ชมครับ อี พี นี้จองให้ได้จองให้โดนจองให้เร็วผมจัด metallic เวอร์ชันใหม่ๆปลาเด็กๆใหม่ๆมาทางนั้นเลยคุณผู้ชมครับพัฒนาไปด้วยกันลุยไปด้วยกันสู้ด้วยกันรวยไปด้วยกันคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
มาเริ่มต้นที่ number หนึ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ number หนึ่งนี่คือเป็นปลาเวอร์ชันใหม่เป็นน้องเพศเมียคุณผู้ชมดูตัวนี้ ปลาเด็กนะคุณผู้ชมดูเครื่องดูโครงสร้างดู detail ตัวนี้น้องเป็นเพศเมียนะครับคุณผู้ชมครับเป็น black multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็อวตารและ copper คุณผู้ชมครับตัวนี้ โอ้โหหางอลังการงานสร้างมากน้องเพศเมียนะ ไซส์ หนึ่งจุดสอง ที่เดินทางเข้า หนึ่งจุดสาม ครับตัวนี้โครงสร้างอลังการงานสร้างดีจริงๆครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number สองบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น ในส่วนของ multicolor metallic ครับเป็นปลาเด็กเวอร์ชันใหม่เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดสอง จะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสาม ในวันนี้จัดต้อนรับปีใหม่ครับคุณผู้ชมดูสีสันครับคุณผู้ชม เป็น multi metallic ครับเก้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมครับแบ่งไปเพื่อศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์ครับ มาดู number สามบ้างมีส่วนของ multi metallic เช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น yellow base ดูสีสันดูภายในการเดินครับคุณผู้ชม number สามไซส์ หนึ่งจุดสอง ไปปลายจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสาม ครับมาดูต่อที่ number สี่ครับ ตัวนี้ base เป็น orange นะครับคุณผู้ชมแล้วก็กระโดงเป็นในส่วนของ violet pied ครับเป็นในส่วนของทองออกกึ่งม่วงเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัดหัวด้วย monster สีแดงคุณผู้ชมครับตัวนี้สวยมากครับ number สี่ครับ number ห้าครับคุณผู้ชมครับในส่วนของทราย metallic ครับตรงนี้เป็นอวตารครับพัฒนาสายพันธุ์ลูกอวตารติดภายในทั้งตัวเลยครับน้องเพศเมียคุณผู้ชมครับ นี่มอมแมมปลาไซส์หนึ่งจุดสามคุณผู้ชมครับขุนไข่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ตรงนี้เป็น base foundation ที่ผมจะใช้พัฒนาสู่อวตาร metallic ครับ number ห้าครับตรงนี้ F เลยครับ มาดูต่อที่ number หกบ้างคุณผู้ชมครับตรงนี้น้องเป็นเพศเมียนะครับ ฟืบน้องยังงงๆอยู่ตัวยาวๆตัวนี้มีสายพันธุ์ของใจแอนอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับคุณผู้ชม น้องเป็นเพศเมียนะครับตัวนี้ก็คือเป็น metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอดูขออนุญาตแป๊บนึงให้คุณผู้ชมดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ body ทรงเป็นในส่วนของ bullet bullet head เลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นี่ลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับน้องเป็นเพศเมียนะครับคุณผู้ชมนี่ใครชอบ body ยาวๆครับไซส์หนึ่งจุดสามครับ <coughs> มาดูต่อที่ number เจ็ดบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นในส่วนของที่เป็น multicolor galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารกันแล้วก็ copper ครับคุณผู้ชมน้องเป็นเพศเมียครับ number เจ็ด มาดูต่อที่ number แปดบ้างครับตัวนี้ไซส์หนึ่งจุดสามเต็มเปี้ยจะเดินทางเข้าหนึ่งจุดสี่เป็นปลาเด็กดาวรุ่งเพิ่งคัดขึ้นมาครับ เป็น multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับ base เป็น yellow ครับคุณผู้ชม นี่ตัวนี้สีสันดูห่างครับ โอ้ยขอโทษครับแอดมิน star tail นี่พัฒนายีนมาจาก copper เลยครับมาดูต่อที่ number เก้าบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ นี่คือในส่วนของเป็น multicolor metallic ครับ เป็นปลาเด็กนะครับคุณผู้ชมครับไซส์หนึ่งจุดสามเต็มเปียกจะเดินทางเข้าหนึ่งจุดสี่ครับตัวนี้คุณผู้ชม ปลาหนุ่มดาวรุ่งนะครับ อือหือสีสันสวยงามครับ number เก้าครับมาดูต่อที่ number สิบบ้างใครชอบสายเหลืองๆ pied ดำครับ yellow galaxy ครับยีนตัวพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper แล้วก็ metallic ครับตัวนี้มี red dot ขึ้นมาบนกระโดงด้วยครับคุณผู้ชมตัวนี้สวยงามครับ มาดูต่อที่ number สิบเอ็ดบ้างครับ base เป็น orange ครับตัวนี้เป็น multicolor galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็ copper ครับคุณผู้ชมน้องเป็นเพศผู้ครับ number สิบเอ็ดครับ มาดูต่อ number สิบสองครับ multicolor galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper แล้วก็ metallic ครับคุณผู้ชมตัวนี้แล้วก็มีสายพันธุ์อวตารร่วมแจมอยู่ด้วยแล้วตุ๊กแกเริ่มเดิน on skin เรียบร้อยแล้วครับมาดูต่อที่ number สิบสาม number สิบสองนี่ไซส์หนึ่งจุดสี่นะคุณผู้ชมตัวนี้มาดูต่อ number สิบสามครับ ตัวนี้ไซส์หนึ่งจุดสองไปปลายจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสาม ครับตัวนี้ body สวยมากคุณผู้ชมครับตัวนี้ นี่ทรงยาวๆสวยๆโอ้โหผมหลงใหลปลาสายทรงนี้เหลือเกินคุณผู้ชมครับตัวนี้แล้วก็มันเป็นในส่วนของ multi metallic ที่พัฒนาโครงสร้าง สวยๆและตะเกียบหล่อมาก number สิบสามไซส์หนึ่งจุดสามนะคุณผู้ชมมาดูต่อ number สิบสี่น้องเป็นเพศเมียครับ Yellow Galaxy ครับ ใครชอบสไตล์เหลืองๆ body ยาวๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เติมด้วย pied ดำตัด pattern แบบนี้ครับ ตัวนี้เป็น base foundation ที่ดีพัฒนากับอะไรก็ดีครับคุณผู้ชม number สิบสี่มาดูต่อที่ number สิบห้าครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor galaxy base เป็น orange ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารแล้วก็ copper ครับ number สิบห้าครับไปดูต่อที่ number สิบหกครับไป มาต่อที่ number สิบหกครับเป็นปลาเด็กเวอร์ชันใหม่ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็น multicolor metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชมนี่โอ้โหตัวนี้ไปดีจริงครับ ไปหาพ่อปลาดีๆแต่ลูกนี้ต่อตัวไซส์หนึ่งจุดสามคุณผู้ชมครับมาดูต่อที่ number สิบเจ็ดครับไปเร็วๆคุณผู้ชมครับวันนี้ มาในส่วนของ metallic บ้างคุณผู้ชมครับ multi metallic อื้อหือมันเทิงเริงใจดีจริงตัวนี้คุณผู้ชมครับดู หล่อมากคุณผู้ชมครับตัวนี้ ไซส์ หนึ่งจุดสอง จะเดินทาง หนึ่งจุดสาม เองนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ อืมเจ๋งเลยครับวันนี้มาดูต่อที่ number สิบแปดบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นปลาเด็กเวอร์ชั่นใหม่เพิ่งคัดขึ้นมามาแบ่งคุณผู้ชมครับ Multicolor Galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็ copper ครับคุณผู้ชมปลาเด็กน้อยนะคุณผู้ชม สักครู่นะครับผมให้ดูน้องดู detail ก่อนสีใกล้เต็มนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
หันซ้ายลูกลูกชายหันซ้ายฟลับปิดนิดนึง
ยังไม่มา
นี่คุณผู้ชมดูครับแล้วก็มีสายพันธุ์อวตารร่วมแจมด้วยครับมี dot มีเดินมี อาร์ จี จี ด้วยครับ ปลาเด็กนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เองครับคุณผู้ชมฟังสายดีๆนะปลาเด็กน้อยนะครับ คุณผู้ชมต้องไปขุนต่อนะแต่คือฟอร์มมาหล่อเหลือเกินครับ กับการแบ่งปันไปพัฒนาสายพันธุ์มาต่อที่ number สิบเก้าครับคุณผู้ชมครับและเพื่อศึกษานี่ อันนี้คือเป็นปลาทรง bullet head นะครับคุณผู้ชมปลาเด็กน้อยนะ นี่ดูตะกงตะเกียบหล่อมากคุณผู้ชมดูครับ detail อย่างนี้ครับ เหลืองฉ่ำๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมปลาสามเดือนนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ มาแบ่งให้คุณผู้ชมไปพัฒนาครับ ปลาตุ๊กแก่เริ่มเดินครับตัวนี้ F ใต้ F เลยครับปลาเด็กน้อยนะครับมาดูต่อ number ยี่สิบครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสไตล์ sweet ครับ multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็ copper ครับ yellow base ครับคุณผู้ชมครับเหลืองเดินใกล้เต็มแล้วนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ไปขุนต่ออีกหน่อยนึงครับเป็นปลาเด็กนะ <coughs> มาดูต่อที่ number ยี่สิบเอ็ดครับตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดสาม เต็มเป๊ะเรียบร้อยครับ multicolor galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็ copper ครับ ในส่วนของยีน copper ที่ปลายกระโดงและปลายหางนี่ชัดเจนมาก number ยี่สิบเจ็ดครับตัวนี้ มาดูต่อน้องเพชรเมียบ้างครับคุณผู้ชมครับเป็นปลาเด็กเช่นเดียวกันครับตัวนี้ base เป็น orange orange นะครับ เป็นอวตารครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับ แล้วก็ multicolor galaxy ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ มาดูต่อ number ยี่สิบสามบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสไตล์ multicolor metallic ครับ สีสัน full box เรียบร้อยแล้วเป็นปลาเด็กไซส์จุดสองนะ มาดูต่อยี่สิบสี่ครับคุณผู้ชมครับน้องเพชรเมียครับตัวนี้โครงสร้างดีปลาเด็กตัวนิดเดียวเองครับเป็น multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารฟินเป็น rainbow เลยครับเครื่องดีมากคุณผู้ชมดูตัวนี้ แอดมินขยับนิดนึงครับ ให้น้องดู detail ครับนี่ปลาเด็กนะคุณผู้ชมผมเน้นย้ำนะครับฟังสายดีนะครับ คือปลาเด็กเนี่ย หลายๆท่านนะครับ ในส่วนของที่เอ่อ F ปลาผมไปแล้วก็พัฒนาศึกษาสายพันธุ์ร่วมกันแล้วก็ในส่วนของลูกๆจะไปต่อยังไงดีนี่ครับเอาชุดพวกนี้ไปต่อสายต่อยอดนะครับคุณผู้ชม นี่มีความมอมแมมแล้วก็ดูเครื่องครับดู detail ดูหางเป็น C shape นะครับเป็นปลาเด็กคุณผู้ชมต้องไปขุนต่อเอานะครับตัวนี้ยี่สิบสี่ F ได้ F เลยครับตัวนี้มาดูต่อ number ยี่สิบห้าบ้างคุณผู้ชมครับ multicolor galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารไซส์ หนึ่งจุดสาม จะเดินทางก็หนึ่งสี่น้องเป็นเพศเมียครับมาดูต่อที่ number ยี่สิบหกครับ วันนี้ผมจัดมาให้หลาย number ครับ base เป็นในส่วนของเป็น orange นะครับตัวนี้ <coughs> multicolor galaxy ครับเป็นสายพันธุ์ร่วมกับ copper เช่นเดียวกัน number ยี่สิบหกน้องเป็นเพศเมียครับมาดูต่อ number ยี่สิบเจ็ดบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ multicolor metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชม น้องไซส์จุดสามครับฟังไซส์ดีๆนะครับมาดูต่อที่ยี่สิบแปดครับไซส์หนึ่งจุดสามเช่นเดียวกันครับ multicolor มัเอ่อ metallic ครับคุณผู้ชมครับ multicolor กับ copper ครับตัวนี้น้องเป็นเพศเมียครับ ไซส์หนึ่งจุดสามเช่นเดียวกันครับ สวยมากตัวนี้มาดูต่อที่ number ยี่สิบเก้าครับคุณผู้ชมครับตัวนี้น้องเป็นคอกเดียวกันนี่ตัวนี้สวยนะผมชอบการผสมผสานในการวาง base มี pied ดำที่เป็น blackhead ด้วยมี orange ที่ฟินครับแล้วตัดแบ่งครึ่งที่หางเป็นสีส้มนะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีโกะสีน้ำเงินด้วยโอ้น่ารักมากครับ number ยี่สิบเก้าครับตัวนี้เป็น metallic นะมาต่อที่ number สามสิบบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ multicolor galaxy ครับพันธุ์สายพันธุ์ลูกกับ copper ครับตัวนี้น้องไซส์จุดสี่เต็มเปี้ยครับคุณผู้ชมครับ ไปดูต่อที่ number สามสิบเอ็ดครับไป มาดูต่อที่ number สามสิบเอ็ดครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor galaxy ครับพันธุ์สายพันธุ์ลูก copper คุณผู้ชมนี่ดูการตัดบาร์สีนะครับในส่วนของ หัวเป็น yellow monster เลยครับคุณผู้ชมครับตาดำด้วยครับคุณผู้ชมนี้ตัด pattern ด้วย pied แดงครับ สีใกล้เต็มแล้วครับอีกนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ดงสีน้ำเงินตัวนี้ body ยาวๆสวยๆครับ number สามสิบเอ็ด มาดูต่อครับ number สามสิบสองเป็น multicolor metallic ครับ ยืนตัวเป็น fancy marble เลยครับแล้วก็มี pied ดำตัดที่ใต้ท้องด้วยคุณผู้ชมครับนี่จุดสองเองนะ อันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เพิ่งคัดขึ้นมาเหมือนกันคุณผู้ชมครับตัวนี้พัฒนาโครงสร้างแล้วก็ตะเกียบมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อย มาดูต่อ number สามสิบสามบ้างคอกเดียวกันคุณผู้ชมครับดูในการจ่ายสีในส่วนของคอกที่เป็น multi metallic ครับคุณผู้ชมนี่ number สามสิบสามครับตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกครับในส่วนของ metallic ก็คือมาจากอะไรครับคุณผู้ชมครับมาจาก copper นั่นเองหางเป็น star tail แบบนี้ครับ มาดูต่อที่ number สามสิบสี่บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็คือมาจากคอก metallic เหมือนกันครับยืนตัวเป็น copper ครับคุณผู้ชม เป็น copper marble ครับปลาเด็กอยู่นะครับจุดสองครับ เป็นลายทหารสวยเลยครับตัวนี้ number สามสิบสี่ มาดูต่อที่ number สามสิบห้าครับตัวนี้ใช้ หนึ่งจุดสอง จะเดินทางจุดสามครับตัวนี้มาจากคอก multicolor metallic เช่นเดียวกันคุณผู้ชมดูสีสันครับ โอ้โหหางมาเริ่มเทิ่มเลยครับ number สามสิบห้ามาดูต่อที่ number สามสิบหกเป็นสไตล์แวนด้านะคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น gen สี่นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้คือการพัฒนาสายพันธุ์ก็คือมาจาก Yellow Galaxy นะครับยีนตัวถ้าเข้าเต็มเป็นกิวโซ่เลยนะคุณผู้ชมครับตัวนี้เห็นไหมพากิวโซ่เริ่มเดินแล้วครับเป็นตะข่ายแล้วก็มีสีเป็นซับฝังเข้าไปในเกล็ดนะครับคุณผู้ชมตะเกียบหล่อมาก dot เดิมเต็มเรียบร้อยกับการแบ่งปันไปศึกษาและพันธุ์พันธุ์กันเก้าสิบนะครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบหกครับ วันนี้มีมาให้หลายคู่นะผมสลับเป็นผู้เมียผู้เมียนะคุณผู้ชม มาดู number สามสิบเจ็ดครับเป็นแวนด้าครับคุณผู้ชมครับเก้าสิบบาทครับตัวนี้ dot เดินเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับเหลืองฉ่ำๆนะครับ หางกระโดงชายน้ำ dot แดงเดินเรียบร้อยแล้วครับ number สามสิบเจ็ดน้องเป็นเพศเมียครับตอนนี้จุดสามครับ
Five.
มาดูต่อที่จุดสี่บ้างครับน้องเป็นเพศผู้ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ นี่คอกเดียวกับในส่วนของที่ number สามสิบหกนะครับ
Number สามสิบแปด
number สามสิบแปดครับ อ่ะมาดูส่วน number สามสิบเก้าบ้างครับน้องเป็นเพศเมียคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็จะเป็นสลับผู้เมียผู้เมียนะแวนด้าครับ dot เดิมเต็มเหลืองฉ่ำๆแบบนี้ครับ number สามสิบเก้าครับ มาดูต่อ number สิบสี่ครับ number สี่สิบครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ นี่ dot เดินเรียบร้อยแล้วครับในส่วนของแวนด้านะคุณผู้ชมตัวนี้ก็คือมาจากคอกเดียวกันหมดเลยนะครับ Yellow Galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับแวนด้านะครับนี่ dot เดินเรียบร้อยแล้วตะเกียบหล่อๆนะครับ มาดูต่อ number สี่สิบเอ็ด บ้างครับน้องเป็นเพศเมียนะครับคุณผู้ชม จะสลับเป็นผู้เมียผู้เมียให้วันนี้จัดมาให้สี่คู่นะ ผู้สี่ตัวเมียสี่ตัว มาดูต่อที่ number สี่สิบสองครับตัวนี้ การสายพันธุ์ก็คอกเดียวกันครับใช้ Yellow Galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับแวนด้าคุณผู้ชมครับ pattern แบบนี้นะครับ number สี่สิบสองอ่ะ number สี่สิบสามยังอยู่แวนด้าครับตัวสุดท้ายครับ น้องเป็นเพศเมียนะครับ จัดมาให้สี่คู่นะครับคุณผู้ชม น้องเป็นเพศเมีย dot เดินเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน มาดูต่อที่ number สี่สิบสี่ ครับ ยีนตัวครับเป็น Yellow Galaxy ครับคุณผู้ชมพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับ แล้วก็ในส่วนของยีนแฝงครับเป็น copper แล้วก็ multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็คือในคอกพี่น้องร่วมคอกของเขาเป็น metallic นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีในส่วนของโอ้น้องตื่นๆนะครับคุณผู้ชมเห็นมีในส่วนของลายตุ๊กแกเริ่มเดินบน body ด้วยครับ number สี่สิบสี่น้องจะตื่นๆหน่อยนะครับ มาดูต่อที่ number สี่สิบห้า บ้างครับ ตัวนี้เป็น multicolor galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper แล้วก็ metallic ครับคุณผู้ชม number สี่สิบห้า น้องเพศเมียไซส์ หนึ่งจุดสาม เต็มเปี้ยไปดูต่อที่ number สี่สิบหก ครับ มาต่อที่ number สี่สิบหก บ้างคุณผู้ชมครับเซตนี้ก็เป็นเซตปลาเด็กนะครับอีก สิบห้า number นะครับคุณผู้ชมครับเป็นปลาเด็กหมดเลยนะครับเป็น metallic ครับคุณผู้ชมครับที่เพิ่งคัดขึ้นมาตัวนี้ดูเวอร์ชั่นใหม่ๆคุณผู้ชมครับที่มาแบ่งคุณผู้ชมนี่คือดู body ดูทรงดู detail ดูตะเกียบที่ผมปรับคุณผู้ชมนะครับแต่คุณผู้ชมต้องไปขุนต่อเองนะเพราะว่าผมคัดขึ้นมา ดูทรงดูน้องมีของให้เรียบร้อยคุณผู้ชมไปขุนต่อ ตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะคุณผู้ชมแต่น้องสีเริ่มมาเต็มแล้วคุณผู้ชมไปขุนต่ออีกหน่อยหนึ่ง number สี่สิบหกครับ มาดู number สี่สิบเจ็ดข้าม multi metallic บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ สีสันคุณผู้ชมดูครับ สวยงามเหลือเกินครับคุณผู้ชมนี่สี full box เรียบร้อยครับ number สี่สิบเจ็ดครับ
ใช่
เอ่อ หนึ่งจุดสาม ครับมาดูต่อที่ number สี่สิบแปดครับตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดสองคุณผู้ชม multi metallic เช่นเดียวกันครับ number สี่สิบแปดวันนี้ผมจัดมาให้คุณผู้ชมแบบสาสมใจเลยครับเลือกกันได้ฉ่ำไปเลยครับ หมด อี พี นี้ผมบอกได้เลยว่าต้องรอปีหน้านะในส่วนของการแบ่งปันเพื่อศึกษาและพัฒนา ในพาราแบ่งปันที่ เก้าสิบ นะครับคุณผู้ชมต้องรอปีหน้าเลยครับตัวนี้เป็น multi metallic เหมือนกันครับแล้วก็ผมพัฒนาสายพันธุ์โลก copper เข้าไปคุณผู้ชม และจุดเด่นของน้องคือโครงสร้างและตะเกียบครับปรับ Revolution มาให้เรียบร้อยครับมาดูต่อที่เบอร์ห้าสิบครับยังอยู่ในส่วนของ multi metallic อยู่ครับตัวนี้ คุณผู้ชมดู detail น้องบางตัวยังตื่นๆอยู่นะครับคุณผู้ชม number ห้าสิบครับ <coughs> ตัวนี้เป็นเกรดที่ใช้พัฒนาเป็นพ่อปลาได้หมดนะครับคุณผู้ชม มาดูต่อที่เบอร์ห้าสิบเอ็ดบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multi metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารคุณผู้ชมไปลุ้นเอาครับดูหลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับ ไม่ dot เป็นยังไงไม่รู้แต่คือมีของมาแล้วครับคุณผู้ชม มี detail มีของมาเรียบร้อยแล้วสวยเหลือเกินตัวนี้คุณผู้ชมไปลุ้นเอาครับ นี่น้องเป็นเพศผู้นะครับคุณผู้ชมหลายตุ๊กแกเริ่มเดินโหที่สวยตัวนี้สวยเจ๋งเจ๋งน่าเอาไปลุ้นครับ มาดูต่อที่ number ห้าสิบสอง multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชมดูหางเป็น star tail แบบตีหางเริ่มเทิมเลยครับ แอดมินมาตัวมองปลานะครับไม่ได้มองกล้องเลยครับ อ่ะมาดูครับ number ห้าสิบสองไซส์ หนึ่งจุดสามครับ มาดูเพศเมียบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multi metallic ครับพัฒนาร่วมกับอวตารตัวนี้ไม่อธิบายเยอะครับคุณผู้ชมต้อง F เลยครับตัวนี้น้องเป็นเพศเมียนะครับคุณผู้ชมไซส์ หนึ่งจุดสอง นะ แต่น้องมีของเรียบร้อยแล้วเป็นหัวบ่อนะครับผมคัดมาให้คุณผู้ชมไปขุนต่อเอานะครับน้องเป็นเพศเมีย มาดูห้าสิบสี่ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor galaxy ครับแล้วก็มีในส่วนของพันธุกรรมเป็น อาร์ จี จี ด้วยพัฒนาพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นี่จะมี base เป็น red นะครับคุณผู้ชมและหางเป็น cop ชัดเจนครับมาดูต่อที่ number ห้าสิบห้าบ้าง ตัวนี้จะเป็นคอกเดียวกับน้องห้าสิบเอ็ดนะครับคุณผู้ชมนี่เป็น multicolor metallic ครับพัฒนาพันธุ์ร่วมกับออตานคุณผู้ชมดู นี่เป็นปลาเด็กนะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไปขุนเองอยากให้คุณผู้ชมเห็นการเดินทางของปลาที่ผมตั้งใจพัฒนานะครับแล้วก็แบ่งปันไปศึกษาและพัฒนาพันธุ์คุณผู้ชมมีหน้าที่ไปฟอร์มผมมีหน้าที่ breed สามเดือนคัดหัวบ่อให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมไปขุนเอาในราคาเบาๆแบบนี้ครับ มาดูต่อที่เบอร์ห้าสิบหกบ้างครับคุณผู้ชมครับเป็น multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับพัฒนาพันธุ์ร่วมกับ copper ครับตัวนี้น้องเป็นเพศเมียนะครับไซส์จุดสาม ห้าสิบเจ็ดบ้างครับตรงนี้ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ครับพัฒนาพันธุ์ร่วมกับ metallic ครับคุณผู้ชม นี่แล้วก็มีสายพันธุ์อวตารเข้ามาแจมด้วยครับคุณผู้ชมสีน้องยังไม่เต็มนะคุณผู้ชมเอาไปขุนเอาครับลองดูใครชอบสไตล์แบบนี้ครับ ผมว่าตัวนี้ถ้าสีเต็มนะสีจะเป็นเหลืองใบๆครับ มาดูห้าสิบแปดครับนี่ไอ้หนุ่มดาวรุ่งตัวนี้ผมชอบคุณผู้ชมสีวาง bar pattern ได้สวยมากเลยครับ เป็น multi metallic นะครับคุณผู้ชมก็เป็นปลาเด็กนะคุณผู้ชมไปขุนเอาครับ ปลาชุดใหม่ๆที่คัดขึ้นมาเป็นหัวบ่อก็มาแบ่งให้คุณผู้ชมไปครับมีสีเต็มบ้างสียังไม่เต็มบ้างเป็นปลาหนุ่มหรือเป็นปลาที่เวอร์ชันใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาห้าสิบแปดตัวนี้ผมบอกได้คำเดียวว่ามีของและ balance fin ด้วยคุณผู้ชมครับตัวนี้ มาดูที่เบอร์ห้าสิบเก้าบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้คอกเดียวกับในส่วนของที่เป็นเอ่อ metallic พัฒนาร่วมกับอวตารนะคุณผู้ชม มีของมาให้ pattern เดินเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมมีที่เอาไปขุนต่อ ลองดูครับใครชอบสไตล์แบบไหนครับ number ห้าสิบเก้า สามจุดสามครับมาดูต่อที่ number หกสิบบ้างคุณผู้ชมครับเป็นในส่วนของเป็นยีนตัวเป็น marble นะครับมาจากคอกของ multi metallic ครับตรงนี้สไตล์ butterfly มาเลยครับจะมีขอบ หางกระโดงชายน้ำผู้ชมครับแล้วก็ dot body เริ่มเดินนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเวลาเข้าฟอร์มเต็มน่าจะเป็นแฟนซี marble ครับคุณผู้ชมครับแล้วตัดขอบเป็น butterfly หล่อๆแบบนี้ครับไซส์ หนึ่งจุดสอง ครับตัวนี้ number ห้าสิบหกไปดูต่อ number หกสิบเอ็ดครับคุณผู้ชมครับไป มาต่อที่ number หกสิบเอ็ดวันนี้จัดให้เจ็ดสิบห้า number คุณผู้ชมครับเลือกกันให้ฉ่ำไปเลยให้มีความสุขนะครับของปีใหม่นี้คุณผู้ชมครับ เก้าสิบทุก number ครับค่าส่งเหมาเหมาครับคุณผู้ชมครับแปดสิบบาทครับมาดู number หกสิบเอ็ดครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ส่วนมากจะเน้นเป็นปลาดาวรุ่งนะคุณผู้ชมอันนี้เช่นเดียวกันครับ multicolor ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็ copper ครับคุณผู้ชมไซส์ หนึ่งจุดสอง จุดสองจุดสาม ครับ เหลืองวางบาร์สวยๆแล้วก็มีสายพันธุ์ในส่วนของที่เป็นอวตารมาร่วมแจม Collaboration Breed ด้วยครับ มาดูที่ number หกสิบสองบ้างคุณผู้ชมตัวนี้เจ๋งนี่เชื่อผมตัวนี้ นี่เป็น cop ชุดใหม่แล้วก็สิ่งที่ผมชอบคือเป็น red pied ball ที่ on skin ขึ้นมาคุณผู้ชมครับตัวนี้หางเป็น star tail ปลาเด็กนะ หนึ่งจุดสองคุณผู้ชมไปขุนต่อเอาครับ ไม่อย่างหล่อเลยครับคุณผู้ชมตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้มาจากคอก metallic ด้วยครับคุณผู้ชมอ่ะมาดูต่อที่ number หกสิบสามบ้าง number หกสิบสามตัวนี้คุณผู้ชมต้อง F แล้วนะครับในส่วนของน้องเพศเมียครับเป็น multicolor metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เหลืองฉ่ำมากสวยมากคุณผู้ชมน้องเป็นเพศเมียนะ นี่คุณผู้ชมดู detail สวยโอ
อืมเข้ากับอันนี้ได้เลย
้
เหมือนกันเลย
ยเป็นราชินีเลย ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกเดียวกับ number หกสิบเอ็ดนะ ถ้าตัวนี้ถ้าจะ breed กับ หกสิบเอ็ด ก็ได้ สวยมากคุณผู้ชมครับ อ่ะ มาดูต่อ number หกสิบสี่ บ้างครับคุณผู้ชมครับ หกสิบสี่ ก็เป็นคอกเดียวกันคุณผู้ชมครับ ดูในส่วนของที่เป็น multicolor metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper คุณผู้ชมดู detail สวยมากนี่ยีนจาก copper ชัดเจนนะในส่วนของชายน้ำตรงนี้ กระโดงตรงนี้นี่ทุกคนยีนจาก copper นะครับในส่วนของ yellow base ตัวนี้มาจาก multicolor metallic นั่นเองครับผู้ชมครับอ่ะมาดูต่อที่หกสิบห้าคอกเดียวกันอยู่ผู้ชมครับ นี่ผู้ชมดูน้องคอกตัวผู้ดิดูสีดิผู้ชมสวยมากเฮ้ย หนึ่งจุดสอง เองนะผู้ชมไซส์หนึ่งจุดสอง เองผู้ชมตัวนี้ดูนี่แล้วก็มีในส่วนของสายพันธุ์อวตารเข้ามา join conversion breed ด้วย แล้วก็คือใบมากฉ่ำมาก หกสิบห้า ต้อง F ครับ มาดู หกสิบหก ครับ ตัวนี้ multicolor metallic เช่นเดียวกันผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น base เป็น orange นะครับโครงสร้างยาวๆหล่อๆแบบนี้ครับ number size หนึ่งจุดสาม มาดูที่ หกสิบเจ็ด ครับคุณผู้ชมครับเป็น multicolor galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับหางที่เป็น star tail มาจาก copper นั่นเองครับ number หกสิบเจ็ด ครับวันนี้ เลือกกันให้ฉ่ำไปเลยครับ ให้มีความสุขในช่วงปีใหม่ครับคุณผู้ชม แล้วก็มีในส่วนของ copper มาด้วยมาแจม breed ด้วยครับ มาดูที่ หกสิบแปด บ้างครับคุณผู้ชมครับยีนตัวเป็น multicolor เออขอโทษครับคุณผู้ชมครับยีนตัวเป็น yellow galaxy ครับคุณผู้ชม แล้วก็ pied ดำแบบนี้มาจากอวตารนั่นเองครับคุณผู้ชมครับตัวนี้แล้วก็มีส่วนของ copper ด้วยโหหล่อมากตัวนี้อ่ะมาดูต่อที่ หกสิบเก้าคุณผู้ชมดู หกสิบเก้า ตัวนี้หล่อสุดๆ ผมชอบสายที่เป็น pied ดำตัวนี้เป็น multi metallic ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เติม pied ดำตัด monster เลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ตัดบาร์เป็น monster ครึ่งตัวเลยครับคุณผู้ชมหล่อมาก แล้วก็เป็น pied ดำอวตารเดินโอ้โหหล่อตัวนี้ใครชอบสาย pied ดำ multi metallic ครับเป็นสาย pied ดำหกสิบเก้าโดนครับ มาดูที่ number เจ็ดสิบครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มาจากคอก multi metallic เช่นเดียวกัน ตัวนี้คุณผู้ชมเห็น detail เห็นฟอร์มของน้องไหม เห็น pattern เหลืองเห็นยีน yellow base ในการเดินเข้าไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่แล้วก็ความเป็น cop ที่หางคุณผู้ชมแต่เป็นยังเด็กอยู่นะตอนนี้จุดสองเองไปขุนเอาไปฟอร์มเอาครับ มาดูที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสาย pink base ครับมาจาก multi metallic เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เป็นสีชมพู pink นะครับคุณผู้ชมเป็นปลาเด็กอยู่นะไซส์จุดหนึ่งจุดสองเองครับ แต่น้องสี full block เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมตัวนี้เอาไปขุนเอาต่อครับ มาดูต่อที่ number เจ็ดสิบสองไซส์หนึ่งจุดสามครับ ตัวนี้ยีนตัวเป็น yellow galaxy ครับมี red dot สีแดงตัวนี้ อย่างหล่อเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้แล้วก็พัสดุลูกกับ copper ครับ เจ็ดสิบสามไอ้หนุ่มลูกตัวนี้เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมตรงนี้ pattern เป็นลายไฟเป็น orange base นะครับ แล้วก็ body เป็น pink ครับคุณผู้ชมที่หางใหญ่มากอลังการมากเป็นพ่อปลาที่ผมใช้ พัฒนาสายพันธุ์แล้วหนึ่งครั้งครับไม่ต้องอธิบายเยอะครับตัวนี้หางอลังการงานสร้างทำนองตื่นๆหน่อย มาดูที่ number เจ็ดสิบสี่ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor metallic ครับคุณผู้ชม เห็น detail แบบนี้ไม่ต้องอะไรเยอะครับกับในส่วนของการแบ่งปันโค้ดนี้คุณผู้ชมต้องจองอย่างเดียวครับตัวนี้อ่ะไปเจ็ดสิบห้าต่อเลยแอดมินครับตรงนี้มาจากคอกในส่วนของที่เป็น multi metallic เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สองจุดสาม โอเควันนี้อธิบายชนในส่วนของเสียงแหบแห้งไปเลยครับคุณผู้ชมครับ ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่ขอให้ทุกท่านรวยนะครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆเดินทางไปไหนปลอดภัยครับคุณผู้ชมครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งโลกนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุ้มครองปกป้องคุณผู้ชมด้วยและในส่วนของครอบครัวคุณผู้ชมด้วยขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงรวยรวยเฮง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 ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ขออนุญาตฝากนิดนึงคุณผู้ชมครับในส่วนของท่านใดที่ สนใจนะครับจองกี่เบอร์ก็ได้นะคุณผู้ชมนะครับส่งมาเหมาแปดสิบบาทคุณผู้ชมครับเราเริ่มจัดส่งพรุ่งนี้เป็นต้นไปสำหรับท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่จองที่ F ไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มครับคุณผู้ชมครับสามารถ F ได้เลยครับเก้าสิบบาททุก number คุณผู้ชม อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีปีใหม่ครับ